สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ เช้านี้ที่ป่าหญ้าจ้า วันนี้มาตัดหญ้าลำ หญ้าใบข้าวแล้วก็เอาพืชคลุมนะคะ วันนี้ มาไกลอยู่นะคะ มาอยู่ทางฝั่งระยองนะคะ เพิ่งมาถึงกันเลยเนี่ย ก็พ่อควานกำลังจะไปลงมือตัดนะคะ อันนี้ก็เวลา หกโมง สี่นาที <laughs> มาถึง ค่ะพ่อควานก็ให้พ่อควาน ตัดรอก่อนนะคะ หนูก็จะค่อยไปแบกตาม หญ้าลำนะคะ เอาหญ้าลำก่อนวันนี้เอาหญ้าผสม หญ้าลำหญ้าใบข้าว แล้วก็ค่อยไปเอาพืชคลุม จะพาเดินดู บรรยากาศก่อนนะคะ เยอะเยอะค่ะหญ้าฝั่งนี้ ลม <laughs> อยู่ที่นี่ฝั่งนี้ลมแรงนะคะ แล้วเขาตัดไปก่อนแล้วเราก็ไปแบกตามมาดูบรรยากาศก่อน นี่แหละค่ะพืชคลุมแบบนี้ เราค่อยพากันมาดึงเอาได้สัก แบกสองแบกไปแม่อำไพกินนะ เป็นยา นะขับลม พืชคลุมแบบนี้ ทางเข้ามาเอาก็ดีอยู่นะคะ แต่พอหน้าฝนนี้เข้ายาก นี่แหละค่ะ แถวข้างทางมีเต็มเลย หกโมงนิดๆถึงป่าหญ้าแล้วออกมาจากแต่ออกมาจากบ้านตั้งแต่ อ่า ตีห้าสิบนาทีนะก็มาถึงแล้ว บรรยากาศที่ป่าหญ้าอยู่ที่นี่ลมแรงกว่าแถวบ้านนะคะ พืชคลุมเดี๋ยวจะค่อยมาดึงเอา ไปดูบรรยากาศก่อน <laughs> เมืองที่กำลังจะขึ้น เป็นป่าหญ้าไอ ป่าสับปะรดแล้วก็ป่ามันนะคะ บรรยากาศ ของเรา นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Ampai Channel ของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ